เขาเป็นคนที่ชอบดูละครสะท้อนสังคมเรารู้จักปะ
รู้จักค่ะ
นี่เธอ เธอทำอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเราชอบไหมสูงนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
สัก175ถึง180ละกันค่ะ <laughs> ชอบผู้ชายสูง
ชอบไหมแบบนี้วันนี้พี่มีลักษณะนิสัยของผู้ชายมาถามน้องแพมทั้งหมด5ลักษณะนิสัย ถ้าน้องแพมชอบให้ทำมือแบบนี้แต่ถ้าไม่ชอบให้คว่ำมือลงนะครับ ลักษณะนิสัยแรกก็คือ ผู้ชายคนเนี้ยเขาชอบทาปากสีแดงชอบไหม
อืมถ้าแดงเลยก็ ไม่ค่อยค่ะ
ทำไมอะทำไมเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่อยากให้หน้าตัวเองซีด
คือถ้าแบบว่าทาแบบว่าลิปมันชมพูหน่อยๆอาจจะแบบว่าโอเคอยู่แต่ถ้าแดงๆเลยก็รู้สึกแปลกๆนิดนึงอะค่ะ กลัวจะแดงเกินปากเรา
ไม่ได้นะครับเขาเป็นคนที่บ้านเขาเนี่ยโคตรรวยเลยเป็นมหาเศรษฐีแต่เวลาไปเดทกันหรือไปอะไรด้วยกันเนี่ยบางทีเขาก็ขอหารหรือบางทีเขาก็ให้เราจ่ายก่อนแต่เขาไม่จ่ายคืนนะ ชอบไหมฮะ
ชอบ ก็ได้นะคะก็รู้สึกว่าแบบ บางทีก็ต้องมีหารบ้างเลี้ยงคืนบ้างมันแบบแฟร์ๆอะค่ะไม่ใช่จะให้เขาเลี้ยงอย่างเดียวอะไรแบบนี้ค่ะหนูโอเคในจุดนี้
เขาเป็นคนที่กินแล้วปวดอึตลอดเลยกินปุ๊บ ขอเข้าห้องน้ำหน่อยอย่างเงี้ยได้ไหม
ก็ได้อยู่ค่ะ
ยังได้อยู่นะ
คือแบบว่าก็เข้าใจเรื่องอะไรแบบนี้มันก็ห้ามกันไม่ได้อะค่ะมันก็คุมไม่ได้อะไรแบบนี้ก็ได้แล้วกันค่ะ
เขาเป็นคนที่ชอบดูละครสะท้อนสังคมเรารู้จักปะ
รู้จักค่ะ
แล้วเขาดูแล้วอ่ะเขาจะชอบเอามาใช้กับเราในชีวิตจริงแบบ นี่เธอ เธอทำอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเราชอบไหม
ไม่ค่อยค่ะแบบมันอาจจะ <laughs> ไม่รู้สึกเบียวอ่ะแบบถ้าสมมติว่าเขาแบบใช้จนติดนิสัยเลยอะไรอย่างนี้หนูก็อาจจะแบบหึ
ทำไมอ่ะ
อะไรนะ ก็ไม่ชอบเท่าไหร่ค่ะ
ไม่คิดว่าเป็นสีสันเลยเหรอ่ะ
ก็ถ้านิดๆหน่อยๆก็ได้แต่กลัวเขาจะติดจนทำทุกวันแบบนี้หนูก็คงงงค่ะ
ตอนที่เราเป็นปจดเนี่ย เขาดูแลเราได้ทุกอย่างเราอยากได้อะไรเขาหามาให้ได้หมดเลยต่อให้เราแบบมีอารมณ์เหวี่ยงหรือฉุนเฉียวเงี้ยเขาสามารถรองรับอารมณ์ได้เขาเป็นคนที่ใจเย็นมากๆแบบเนี้ยชอบไหม
สุดๆค่ะ แบบชอบมากๆรู้สึกว่าแบบ เขาแบบเข้าใจว่าเราแบบเป็นเขาดูแลอะไรแบบนี้ก็คือแบบชอบมาก
ปกติตอนเราเป็นปจดเนี่ยเรามีอารมณ์อะไรบ้างยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ส่วนมากของหนูก็จะเป็นปวดท้องค่ะแล้วก็แบบว่า รู้สึกหงุดหงิดง่ายแล้วก็จะหิวหิวมากกว่าเดิมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วไอ้ที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ย เขาเป็นคนคนเดียวกันนะ เราชอบไหมครับ
ก็ ชอบนะคะ <laughs> อาจจะติดแค่เรื่องละครสะท้อนสังคม
กับปากแดงอะนะ
ใช่ค่ะแต่ก็คิดว่าอาจจะพอคุยกันได้
อ๋อ แล้วสเปคจริงๆของน้องแพมเนี่ยเป็นยังไงครับช่วยบอกหน่อยได้ไหมทั้งหน้าตาลักษณะนิสัยอะไรอย่างเงี้ย
ชอบผู้ชายขาวตี๋ค่ะ ใช่แล้วก็สูง แล้วก็ถ้าเป็นลักษณะนิสัยก็คือแบบว่าให้เกียรติค่ะ ทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลังอะไรแบบนี้ค่ะเป็นคนแบบดูแลเอาใจใส่อะไรประมาณนี้ค่ะ basic พื้นฐานของผู้ชายปกติ
สูงนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
สัก175ถึง180ละกันค่ะ ชอบผู้ชายสูง
แล้วตอนเนี้ย โสดไหมครับ
โสดค่ะ
โอเคครับต้องขอบคุณน้องแพมที่มาเล่นเกมตอบคำถามกับเราเนาะแล้วก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราเสริมอาหาร30ของคุณสัมฤทธิ์หาซื้อได้ง่ายที่เซเว่นและแพลตฟอร์มออนไลน์ทั่วไปเป็นตัวช่วยในการปรับสมดุลของผู้หญิงในช่วงที่เป็นปจดหรือปวดเมื่อยตามตัวแล้วก็ปวดหัวอันเนี้ยสามารถช่วยได้ อย่างที่เราบอกพี่เมื่อกี้นี้เนาะที่เราเป็นอะไรนะ
ปวดท้องอารมณ์แปรปรวนใช่
ตัวนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันที่ให้เราเอาไปทานนะครับถ้าทานแล้วรู้สึกดีหาซื้อได้ง่ายที่ไหนนะที่ไหน
เซเว่นแล้วก็แพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ
โอเคครับงั้นก็สุดท้ายขอฝากวาร์ปให้ได้ไหม
ได้ค่ะเป็น IG นะคะ pmbuachum_ ค่ะแพมบัวชุมค่ะ
พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับอยากขอหาสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาก็คิดถึงนี่นาคิดถึงหนูที่สุด
สามารถหาซื้อได้ที่7-Eleven ทุกสาขาเลยนะ